ลัคนาราศีต่อไป ที่ดวงมีเกณฑ์ปลดหนี้ นะดวงมีเกณฑ์ปลดหนี้หรือ หนี้สิน ลงหรือได้ของใหญ่ นะฮะเมื่อกี้ก็ถามมาของใหญ่อะไร ช้างเหรอโอ้ กับพวกยวดยานพาหนะบ้านช่อง อืม ยวดยานพาหนะบ้านช่องคอนโดอ่ะเออ ที่บ้านขี่ช้างไปทำงานหรือไง พิมพ์มาได้ช้างเหรอของใหญ่ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงถูกแล้วนะฮะ เสียงเบามากค่ะอาจารย์อ้าวเสียงเบาหรือเปล่าเพื่อนๆนี่ผมก็พูดดังมากแล้วนะโทรศัพท์ไม่ดีเปล่า ได้ยินเสียงซินแสหมิงชัดไหมถ้าเกิดชัดให้พิมพ์เลขเก้าขึ้นมาสิ ถ้าเสียงชัดเจนดีพิมพ์เลขเก้านะนี่ผมก็พูดดังดังๆนะฮะนี่เขาบอกไม่เบา ไม่เบา เสียงดังเลขเก้าพิมพ์เลขเก้ามาทั้งนั้นเนี่ยไม่เบาโอ้ยเก้าทั้งนั้นเลย นะฮะเนี่ยพิมพ์เก้ามาทั้งนั้นเลยเนี่ยเออไม่เห็นมีใครเขาเบาสักคนหนึ่ง ใครเมื่อกี้พิมพ์เสียงเบาเนี่ย ชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะเนี่ยเขาก็ไม่เบากันเลยมิสเตอร์อะไร เสียงเบามากค่ะอาจารย์โทรศัพท์ไม่ดีหรือเปล่า เออทิ้งไปเถอะโทรศัพท์ไม่ดีเปล่า ฟังไม่ชัดเนี่ยเขาพิมพ์ชัดกันทุกคนเนี่ยเก้าเก้าเก้ามาทั้งนั้นเลยอืม อันนี้บอกดังมากอีกต่างหาก ไปปิดเสียงโทรศัพท์หรือเปล่าโทรศัพท์ไม่ดีก็ทิ้งไปนะซื้อใหม่นะคะเอามันไม่ดีแล้วจะเก็บไว้ทำแพ้อะไรล่ะอันนี้เขาบอกดังมากเกินอีกอากูทางนี้บอกไม่ได้ยินเสียงทางนี้บอกดังมากเกินโอ้ยหัวจะปวดนะ เออ นะฮะ อืมนะ คุณ ซี เอ็ม ซี หวัดดีนะฮะ ลัคนาราศีต่อไปที่ดวงมีเกณฑ์จะมีลาภลอย ลาภจากการเสี่ยงโชคเอ่อโทษดวงจะมีเกณฑ์ปลดหนี้ นะฮะดวงจะมีเกณฑ์ปลดหนี้หรือหนี้สินเบาบางลงหรือได้ของใหญ่เนี่ยมันอยู่ในวงวงตรงเนี้ยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ สวัสดีคุณตาต้นนะครับคุณตาต้นทอฟฟี่บลูนะครับเนี่ยน่ารักที่สุดกัลยาณมิตรเลย นะฮะอืม นะ นั่นก็คือชาว ลัคนาราศีเมษ นะเมษมีใครเมษบ้าง ดวงจะมีเกณฑ์ได้ของใหญ่ นะฮะหรือ ได้ปลดหนี้หรือหนี้สินเบาบางลง นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ๆนะได้ปลดหนี้หรือหนี้สินเบาบางลงหรือได้ของใหญ่ ถัดจากตุลแล้วก็มาถึงชาวลัคนาราศีกรกฎและเนี่ยก็คือชาวลัคนารา ดวงมีโอกาสที่จะได้ของใหญ่ นะฮะหรือได้ปลดหนี้หรือหนี้สินเบาบางลงนะครับอืม นะ นะฮะใครวะเนี่ยอาจารย์มีตังค์ให้ยืมไหมล่ะโอ้ ไอ้หำเอ้ยโผล่มาอาจารย์มีตังค์ให้ยืมไหมล่ะ คิดได้ไงเนี่ยฮะ ทุกวันนี้เนี่ยจะซื้อไข่ต้มกินซื้อมาม่ายังผ่อนเลยผมอะ ไปถามอาจารย์มีตังค์ให้ยืมไหมล่ะ หัวจะปวดโอ้กูเอ้ย ซื้อมาม่ายังผ่อนอยู่เลยทุกวันเนี่ยอืมมาม่าไข่ต้มไข่ ไก่ไข่เป็ดยังผ่อนอยู่เลย อืมถามว่าอาจารย์มีตังค์ให้ยืมไหมล่ะ เอ้ย หัวจะปวดอืม <laughs> ตกใจเลยนะคะ เออโผล่มาเนี่ยนะอืม อาจารย์มีตังค์ให้แล้วอาจารย์มีตังค์ให้ยืมไหมล่ะ เฉยเลยอ่ะเอ้า ว่ากันไปนะฮะสามลัคนาราศีแล้วนะที่ดวงมีโอกาสที่จะได้ปลดหนี้หรือหนี้สินเบาบางลง หรือได้ของใหญ่ นะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้ อะไรเนี่ยอาจารย์งวดนี้หวยออกอะไร โอ้ถามอะไรเนี่ยนะ เออหัดคิดซะบ้างถ้ารู้คงไม่มานั่งเห่าอยู่งี้หรอกครับ วันวันหนึ่งก็ไปรับเงินกองสลากนะถ้ารู้ได้ว่าหวยออกอะไรอ่ะอืม นะ โอ้แต่ละคนกูเอ้ย เอ้า